เรื่องราวได้เริ่มต้นที่ฮีโร่สองคน เทคโนและมนุษย์อัศจรรย์ ได้บินทำภารกิจกันอยู่บนท้องฟ้า มนุษย์อัศจรรย์ได้บินออกไปนอกโลกเพื่อสำรวจ แล้วโดนพวกเอเลี่ยนที่มีกันอยู่อย่างมากมาย ยิงพลังใส่ร่วงลงมาจากฟ้า เทคโนก็ได้มาช่วยรับ แต่ก็ยังร่วงมาทั้งคู่ ฉากต่อมา มิสซี่โมเรโน เธอได้ตื่นนอนขึ้นมาแล้วนั่งทานอาหารเช้า และพูดคุยกับมาคัสผู้เป็นพ่อของเธอ เรื่องที่มีพวกเอเลี่ยนบุกมายังโลก ก่อนที่พ่อของมิสซี่จะไปส่งมิสซี่เองที่โรงเรียน แล้วไปทำงานตามปกติของทุกวัน ในขณะที่มิสซี่อยู่ที่โรงเรียน ก็ได้มีคนมารับมิสซี่ไปที่กองบัญชาการของพวกฮีโร่ แล้วก็ได้เจอกับเหล่าฮีโร่เด็กอีกหลายๆคน พอมิสซี่มาถึงก็ได้ทำความรู้จักกับพวกฮีโร่เด็กคนอื่น และก็ได้ดูทีวีที่มีการถ่ายทอดสดการต่อสู้ของกลุ่มฮีโรอิกกับเหล่าเอเลี่ยน แต่ก็ไม่มีใครเลยที่จะสามารถต่อสู้กับพวกเอเลี่ยนได้เลยสักคน กลุ่มฮีโรอิกก็เลยพ่ายแพ้ไป ตัดฉากมาที่พวกฮีโร่เด็ก มิสซี่ได้เดินมาดู iPad ของโอโฮ และบอกว่าพลังพิเศษของโอโฮก็คือการเห็นอนาคตล่วงหน้า 5 นาที ซึ่งใน iPad ของโอโฮก็ได้ปรากฏภาพเอเลี่ยนบุกเข้ามาในห้องทางช่องแอร์ เหล่าฮีโร่เด็กก็ได้หลอกพวกรปภ.ให้เข้ามาในห้อง แล้วทำการแย่งกุญแจเพื่อที่จะหนีออกไป ก่อนที่พวกเอเลี่ยนจะเข้ามา หลังจากออกจากห้องได้แล้ว พวกรปภ.ก็ได้มาล้อมกันอีกครั้งหนึ่ง อาคาเปล่าเธอก็ได้ใช้พลังเสียงต่ำในการทำให้พวกรปภ.ลอยขึ้นเป็นขั้นบันได แล้วให้ทุกคนปีนหนีออกมาทางด้านบน หลังจากนั้นเหล่าฮีโร่เด็กก็ได้หนีไปยังบ้านย่าของมิสซี่ ซึ่งย่าของมิสซี่เองก็คือครูฝึกของเหล่าฮีโรอิกรุ่นก่อน หลังจากนั้นมิสซี่และเพื่อนๆก็ได้ฝึกการต่อสู้กันจนเก่งจนรู้ใจกัน ก่อนที่พวกเอเลี่ยนจะบุกมาที่นี่ พวกมิสซี่ก็ได้หนีไปทางอุโมงค์ลับ แล้วแอบขึ้นยานเอเลี่ยน แล้วบินขึ้นไปยังยานแม่ของเหล่าเอเลี่ยน ที่ข้อมือของมิสซี่จะมีกำไลระบุตำแหน่ง ลอเลือดได้ทำการดัดแปลงกำไลให้สามารถติดตามเหล่าฮีโรอิกได้ หลังจากนั้นพวกมิสซี่ก็ได้สำรวจภายในยาน ก็ได้มาเจอกับพวกเหล่าเอเลี่ยน แล้วก็ได้ต่อสู้กัน แต่ก็สามารถเอาชนะมาได้ จนได้มาเจอกับประธานาธิบดีและเหล่าพรรคพวก ว่าเป็นพวกเดียวกันกับเหล่าเอเลี่ยนที่มาบุกโลก ทำให้พวกมิสซี่โดนจับมาขัง มิสซี่ก็ได้ใช้กลอุบายเล่าเรื่องเศร้า โดยบอกว่าพวกเราคงไม่มีโอกาสได้ออกไปแล้วนะ เพื่อที่จะทำให้ทุกคนมีน้ำตา แล้วให้ลูกปลาใช้น้ำตาเหล่านั้นมาทำเป็นกุญแจ แล้วหนีออกจากห้องขังไปได้ หลังจากออกจากห้องได้แล้ว ไวกัสได้แกล้งทะเลาะกับมิสซี่ แล้วแยกไปอีกทางนึงกับนักแปลงหน้า พวกเอเลี่ยนได้มาดักจับมิสซี่ แล้วได้ต่อสู้กัน ในระหว่างการต่อสู้ พวกมิสซี่เองเกือบจะแพ้ แต่เพราะความเป็นผู้นำของมิสซี่ จึงทำให้สามารถเอาชนะมาได้ หลังจากนั้นพวกมิสซี่ก็ได้ไปยังพีระมิดกลางยาน ซึ่งโอโฮก็ได้เปิดเผยตัวตนว่าเป็นเอเลี่ยน และก็ได้บอกกับพวกมิสซี่ว่าติดกับตนแล้ว แต่มิสซี่ก็ได้บอกว่าไวกัสตอนนี้กำลังอยู่ที่ห้องควบคุมของยานแล้วนะ มิสซี่เองเธอได้ใช้แผนให้นักแปลงหน้าเปลี่ยนใบหน้าตัวเองเป็นไวกัส แล้วหลอกให้พวกเอเลี่ยนจับตัวนักแปลงหน้าแทน แล้วออกห่างจากห้องควบคุม เพื่อให้ไวกัสสามารถลอบเข้าห้องควบคุมได้สำเร็จ ฉากต่อมาพวกมิสซี่ได้ต่อสู้กับเหล่าเอเลี่ยน จากพลังการวาดรูปเรียกสัตว์ประหลาดของโอโฮ ทั้งทางด้านของไวกัสและนางเอกที่แยกกันไปทำภารกิจ ก็สามารถจัดการกับพวกเอเลี่ยนได้ทั้งหมด นางเอกได้ทำเครื่องจุดระเบิดตกลงไปที่ข้างล่างของยาน สโลโมได้ลงไปเก็บเครื่องจุดระเบิดให้ แต่ก็ไม่สามารถเอาขึ้นมาได้ ไวกัสก็เลยวาร์ปไปหาสโลโม แล้วเหาะพาสโลโมขึ้นมา จากด้านล่างของยานอีกทีนึง และเอาเครื่องจุดระเบิดให้กับนางเอก เสียบเครื่องจุดระเบิดเข้าที่แกนกลางของยาน ทำให้ประตูยานเปิดออก และเหล่าฮีโรอิกก็ได้ออกมาจากพีระมิด โอโฮได้เฉลยว่าการรับช่วงต่อที่แท้จริงแล้วคือ การพิสูจน์ตัวเองเพื่อรับช่วงต่อการเป็นฮีโร่จากฮีโร่รุ่นก่อน และทั้งหมดก็ได้กอดกัน และเหล่าฮีโร่เด็กก็ได้ขึ้นมาเป็นฮีโรอิกรุ่นต่อไป